ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับเพราะผม babaplay แล้วก็มาอยู่ในคลิปของเอ่อพูดคุยกันบ้างหรือว่ามีเสียงผมเข้าไปในคลิปบ้างนะครับเพราะว่าล่าสุดคลิปที่ผ่านๆมาถ้าเพื่อนๆได้ติดตามหรือว่าได้ดูยังดู channel นี้อยู่นะครับก็จะเห็นว่าผมชอบเอาบรรยากาศการเล่นเกมของผมกับเพื่อนๆในกลุ่มเกมจีนอะไรประมาณนี้แบบลงดงลงดันอัพซะมากกว่าส่วนใหญ่แต่ไม่ค่อยแบบอธิบายหรือมีคลิปรีวิวหรือมีคลิปพูดคุยเกี่ยวกับเกมจีนกำลังภายในใหม่ๆนะครับแต่วันนี้ครับก็นึกขึ้นได้ว่าปี สองพันยี่สิบสองอ่ะมันมีเกมเกมหนึ่งที่เปิดมาพร้อมกับ Where We Meet หรือว่าเปิดมาชนนะเป็น demo มาชนกันนั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า Perceiver เป็นแนวกำลังภายในแฟนตาซีมากกว่า Where We Meet นะ Where We Meet นี่หลายๆคนที่ติดตามช่องผมหรือว่าชอบแนวนี้น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเกมฟอร์มใหญ่หรือเป็นเกมที่ผมติดตามมาแบบสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็คาดว่าน่าจะได้เล่นประมาณปลายปลายปีอันนี้ผมเดาแต่ Perceiver เนี่ยผมก็ติดตามเหมือนกันแล้วก็เป็นเกมแบบฟอร์มใหญ่ของค่ายนี่นะครับค่าย Paper นะครับเป็นค่าย จีนที่ทำแนวเกมแบบจีบหนุ่มจีบสาวหรือว่าเกมแนวแบบน่ารักสดใสอีกค่ายหนึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้จักค่ายนี้แต่ว่าถ้าใครที่เป็นแบบสาวกเกมจีบสาวจีบหนุ่มอะไรประมาณนี้ครับก็น่าจะรู้จักค่ายนี้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าล่าสุดค่ายเนี้ยเขาผันตัวมาทำเป็นเกมแอคชั่นฟอร์มใหญ่ธีมกำลังภายในแล้วก็มีความแฟนตาซีผสมเข้ามานะครับนั่นก็คือเกมที่ชื่อว่า Perceiver เกมที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้แต่จริงๆผมทำคลิปของเกมนี้ตอนที่เขาเปิดเขาเรียกว่า teaser หรือว่าตัวอย่างเมื่อปี สอง ปีที่แล้วไปรอบหนึ่งนะครับคลิปนี้ผมพลาดไปได้ไงเพราะว่าคลิปมันออกมาปี สอง ปีที่แล้วแต่ว่าผมไม่ได้เอามาพูดคุยไม่ได้เอามาเมาส์มอยไม่ได้เอามาดูแล้วก็คอมเมนต์อะไรไประหว่างคลิปไอเนี้ยผมรู้สึกว่าพลาดมากแต่ผมคิดว่าจังหวะนั้นน่าจะชนกับเกมที่ชื่อว่า Where We Meet ผมไปให้ความสนใจเกมนั้นมากกว่าเกมนี้เลย drop ๆไปแล้วก็ล่าสุดเกมเนี้ยข่าวก็ยังไม่ค่อยมีอัปเดตอะไรนะเหมือนแบบเป็นความลับของบริษัทนี่เลยคือซุ่มเงียบมากไม่ปล่อยอัปเดตอะไรไม่ปล่อยข้อมูลหรือว่าอะไรมาให้แบบได้ชื่นใจได้หายใจกันเลยว่าเกมมันยังพัฒนาต่อไหมอันนี้คือไม่รู้เลยแต่ Where We Meet เนี่ยอันนี้ยกตัวอย่าง Where We Meet นะครับก็คือเขาก็ยังอัปเดตเขาก็ยังมีข้อมูลมีแบบ gameplay ยี่สิบนาที gameplay สองชั่วโมงทีมงานปล่อยคือเขาเรียกว่าโซเชียลทางฝั่งจีนเว่ยป๋อหรือว่าเว็บไซต์ Official เขาจะอัปเดตถี่ตลอดแต่เกมเนี้ยเงียบมากใช้คำว่าเงียบกริบแล้วก็หาข้อมูลไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าตัวเกมอ่ะผม confirm ไว้ให้แล้วกันว่าเป็นเกมดีเกมหนึ่งใครที่เป็นสายกำลังภายในชอบวัฒนธรรมจีนบรรยากาศจีนมีความแฟนตาซีของเซียนหรือว่าอภินิหารนิดหน่อยไอเนี้ยตอบโจทย์คือพอๆกับ Where We Meet เลยเป็นเกมที่ควรค่าแก่การซื้อทั้งสองเกมเลยอ่ะพูดมาเยอะแล้วเกริ่นกันมาสักพักเราไปดูวิดีโอพร้อมกันดีกว่าระหว่างดูวิดีโอผมก็จะพูดคุยเข้าไปในวิดีโอด้วยนะครับจะได้แบบเพื่อนๆไม่เบื่อไม่ได้ดูเหงาๆอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีคอมเมนต์วิจารณ์นิดๆหน่อยๆตามสไตล์ผมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันครับนี่เป็นวิดีโอจากทีมงานเลยครับ
这个过场我们看过了，要不就跳过
ทีมงานเขาก็จะเล่นให้ดูอันนี้เป็น teaser แรกที่เกมมันปล่อยมานะเนี่ยคนเล่นทีมงงทีมงาน
操作看过了。这
ตรงนี้จะเป็นวิดีโอ combat เลยนะ
教学对。
ให้เราเห็นตัวเกมแบบ gameplay เลยว่าเกมมันจะเล่นยังไงอะไรยังไง
我们他是这样教我们
นี่ ตื่นมาก็มีการสอนนะว่า
其实还有一个更更好的防御方式，
ระบบอะไรนี่ มีการแบบปัดป้องนะมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจครับ
比如说就是这个羽箭花，
ตัวเอกจะเหมือนยืมพลังหรือวิชาของศัตรูที่เราไปสู้มาได้หรือชนะได้มานะครับ
哎，哎，
อันนี้เป็นจุดเด่นของเกมนี้ก็ว่าได้นี่จังหวะการออกกระบี่
你看两下全部打过去了。
อืมอืม คือท่ากระบี่อ่ะที่ผมบอกว่าเกมมันควรค่าแก่การซื้ออ่ะเออ ก็คือใครที่ชอบแนวกระบี่
像这个刚才就是一个
การลำกระบี่ท่วงท่ากระบี่อันเนี้ยตอบโจทย์แล้วนี่นี่ไหมปุ๊บถึงแม้ว่าระบบเพื่อนๆอาจจะแบบมองปุ๊บแล้วรู้สึกว่ามันจะเหมือนเกมอย่างเช่น Sekiro Ghost of Tsushima อะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับออกทางฝั่งจีนวัฒนธรรมจีนนี่มีการบล็อกนี่
注意防御，你看我的结果动作变了，看到吗？有有有有。
มีการแบบ
起来的时候，你按个 E 的话就会触发。
นี่ ขนาดคนเล่นเขายังแบบยังลำให้ดูเลยนะนี่ เล่นแล้วอินเลยก็คือออกไม้ออกมือมีท่าบูตรงบูตึงนี่มีการแบบ
其实这个就是
จะลำแล้วก็คือถึงขนาดจะลำแล้วเมาส์มงคีบงคีย์บอร์ดนี่ไม่กดเลยก็คือจะลำแล้วก็ตัวเกมเขาจะสอนแบบ
对注意它我们这里继续继续，我我们我们这里继续
เขาเรียกว่าอะไรอะ
对。
interface ต่างๆนะว่าอันนี้คืออะไรเส้นขาวๆคืออะไรเก็บเกจอะไรประมาณนี้เออตัวเกมเขาก็จะสอนนะนี่เป็นการวิ่ง
鼻子怎么
movement ของเกมถือว่าเร็วนะครับเคลื่อนไหวได้แบบ smooth ดีนี่เหมือนกัน
哎，这个处决，
จังหวะการ takedown การแบบ
对，
ลำกระบี่กับศัตรูนี่ก็ได้อยู่นี่การบล็อกการแทงคืนนี่มีการลำก่อนที่จะแทงมีการ
敌人有一些连招，比如说二连踢、三连踢之类的，其实多半会给他的那个，呃，会给我们操作留出一些空间，比较正确的一些交锋的一些应对的，触发一些特殊的一些结果。
เขาเรียกว่าคมกระบี่ฟาดเป็นออร่าสีขาวก็ถือว่าทำได้ดีนะทำได้สวยนี่มีการแบบ
对，而且好像是呃每一个最后一
จังหวะ คือเขา present แล้วว่าท่วงท่าเนี่ยเขา
好像都对对对，
present มากในการแบบความสวยงามของการออก skill ท่วงท่าอะไรประมาณนี้
我们说了是个系对是，
น่าจะเป็นแบบ
哎哎，没没毛病，
ชอบเขาเรียกว่าชอบท่วงท่าของการออก
对对对对对对，
skill อย่างที่ผมบอกไปเสมอครับ
被打，
เวลาผมเล่นเกมจีนเกมแนวฝั่งเอเชียเนี่ยผมจะชอบท่วงท่าเป็นพิเศษครับท่วงท่ามันมีเสน่ห์มันมี
多被打了一下，也是在我们的视频的一个操作动作。
มันมีเหมือนกับเขาเรียกว่าลำอ่ะดูการลำงิ้วดูอะไรการลำที่สวยงามอ่ะเออมันจะมีอรรถรสในการเล่นครับนี่
对，没错。对，
จังหวะการแบบ
因为我们我其实当时在设计这个战斗系统的时候，会非常，因为我个人很喜欢动作电影比较多嘛，所以可能会
ต่อสู้ถือว่าเร็วนะผมดูมาก็คือมีการปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บประมาณนี้ คลิปเต็มๆจะประมาณสี่สิบนาทีนะครับแต่นี่คือผมตัดมาครึ่งหนึ่งก็คือเอาครึ่งหลังแล้วกันเพราะว่าครึ่งแรกเขาจะให้
在战斗系统当中想换的一个
ให้ผู้หญิงเล่นแล้วก็ถามความคิดเห็นเนี่ยผู้หญิงสองคนเนี่ยครับ
我我
ถามความคิดเห็นว่าผู้หญิงเวลา control ตัวละครเล่นตัวละครเป็นยังไงมั่งหรือว่ามี
就比如说我们在
feeling ในการกดเป็นยังไงบ้าง
敌人也会帮我们呃
ส่วนครึ่งหลังนี้จะเป็นผู้ชายครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาตำแหน่งอะไรอาจจะเป็นทีมงานหรือว่าเป็นแบบว่าผู้เล่นจริงๆที่แบบโชคดีหรือว่าได้รับการคัดเลือกเข้ามาทดลองเกมนี้ส่วนไอ้คนข้างๆน่าจะเป็นทีมงานอันนี้ก็น่าจะเป็นผู้เล่นผู้หญิงประมาณนี้นี่ก็จะมีศัตรูแบบเขาเรียกว่านอนนอนอยู่นะเราไปจิ้มมันก็เลยลุกขึ้นมาอะไรประมาณนั้น
然后在在打关的模式，我们是有回合数是嗯，我们要讲打嗝还是不打嗝？就换成姿势睡在那里。
คือจริงๆ
说到这个话，其实
จะเรียกว่ามัน
它其实这个
เขาเรียกอะไรอ่ะ
它是不是一个叫
จะให้สมจริงกว่านี้ก็ไม่ได้นะเพราะมันเป็นเกมนะคือความสมจริงที่ผมกำลังคิดอยู่ในหัวผมก็คือ
叫四传四传四传佛的一个协商顶结构的，
คือเดินเสียงดังขนาดเนี้ยฝนตกอะไรขนาดเนี้ย
而且它是个九级，这画风这个画
คือมึงยังนอนอยู่บนหลังคาได้ยังไงคืออย่างเนี้ยมันไม่สมจริงอยู่แล้วแต่ว่าเกมเขาก็พยายามใส่ลูกเล่นกิมมิคอะไรให้เราได้เห็นว่ามันมีตรงนี้มันใส่ออกมาขำๆประมาณนั้น
说有点呃，对，刚刚才这一趴忘了的概念，讲一讲一下。
แต่ถ้าต้องการเกมที่สมจริงก็ต้องมัน เข้ากับบรรยากาศด้วย
肯定是有一定的规格，
ตัวละครเดินมาใกล้มันก็คงจะต้องตื่นอย่างเงี้ยฝนตกอยู่บนหลังคาก็ไม่ควรจะนอนอะไรคือมีความแบบสมจริงกับโลกเป็นจริงที่มันควรจะเป็นนะครับอันนี้ผมก็มโนกันไปนะอ่ะแล้วก็ตัวละครเขาก็วิ่งเล่นบนหลังคาอยู่ตอนนี้
它本身就是有一定的规格的，所以说我们在这里呢也是设计了一个歇山顶，对，然后几个脊，对，脊就是指这个这个东西啊。是的，是的，这个是一个正脊对吧？对，是的。
จอมยุทธก็
然后这边是第二个脊，
จะมีลักษณะที่เหมือนกันก็คือชอบอยู่บนหลังคา
嗯，可以是第三条脊，是的，大概反正大概就是一共有九第四对，
พื้นอ่ะไม่ค่อยอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นสำนักไหนหรือว่าใครก็แล้วแต่ละพอเวลาได้ฉายาว่าจอมยุทธก็จะแบบ
然后这边这个东西
พยายามที่จะขึ้นหลังคาจะกระโดดจะปีนจะหาทุกวิถีทางเพื่อไป
就是长成这样的，它八歇山对，所以这个歇山顶
เหยียบหลังคาเออผมก็ไม่รู้ว่าทำทำไมแต่ก็เข้าใจ feeling ว่าการอยู่บนที่สูงมันได้เปรียบกว่าอยู่บนข้างล่างนะครับมันจะได้เห็นแบบเออใครมายังไงนู่นนั่น
可能也有别称，也叫九脊顶。对，像这种一般中等级别的一些建筑都会是歇山。嗯，呃，这个也不一定全是这种就是歇山顶的等级呢，其实也是有一点高低的。
เหมือนสัญชาตญาณพื้นฐานก็คือพยายามขึ้นอยู่ที่สูงแล้วมองลงมาจะได้แบบได้เปรียบในการต่อสู้ประมาณนั้นเออ
当然这是要看这个主人的身份等级到底是什么。
หลังคาก็เลยเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นแลนด์มาร์คสำหรับจอมยุทธทุกๆท่านที่จะต้องแบบพยายามขึ้นบนบนหลังคานี้อันนี้ก็เป็นฉากต่อสู้
就是咱们游戏的未来更多的那种或者更高，或者度的建
combat เอ่อที่ต่อเนื่องกันมาจากเมื่อกี้นะครับลงมาหลังคาแล้วก็มางัดกันเลยนี่ปบปบ
你看两只环宇，那结果撩剑回旋，
ฉากลำกระบี่สกง
哇，
skill ถือว่าทำได้สวยนะครับนี่ปบปบ
这个我们打不出来，打不出来。
ปบ มีการแบบเอาเท้าเตะตวัดหน้านี่
这个对对对对对，这个机制可能我们
movement ถือว่าสนุกคือมองแล้ว movement นี้
啊，我先把他们给讲，这个我也打不出来，
ได้อะคือคุ้มค่าแล้ว movement การ dash ไปข้างหน้าการตวัดการพักหลังการฟันกระบี่
因为我们请的是那个武世界武术冠军帮我做的动作，他这个动作要有很强的
ถือว่าทำได้ดีครับตรงนี้
对武术的理解和
น่าเล่นเป็นเกมที่ movement ไวดีครับนี่
训练才能打出来。
ส่วนเอ ไอ ผมยังมองว่ามันยัง
来来来来了，群战的时候我们可以多用
คือไม่ได้ฉลาดอะไรมากนะ ยังไม่แบบว่าจริงจังกระโดดเข้ามาตีเราหรือว่าแบบยากอะไรขนาดนั้นนะครับ
剑花多去具备一些防御的或者说
เอ ไอก็ยังแบบง่ายๆอยู่นะครับนี่ส่วนระบบการบงการบล็อกก็ถือว่าทำได้ดีครับมีการบล็อกมีการกินยาจังหวะอะไรมานี่
呃在呃剑术都不要了，不怕不怕，没没有关系。这扫腿也是能扫扫出怪的，
จังหวะเอากระบี่ที่จะงัดคืนมันจะแบบควงก่อนนิดนึงครับแบบเท่ๆครับปุ๊บ
剑花哎，
เพิ่มเขาเรียกว่าโมเมนตัมของกระบี่เพื่อจะไปแบบแทงข้างหน้าประมาณนี้มีการเตะหน้า
哎哎，啊这个这个声音好像啊，
ตัวเกมก็จะมืดๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นธีมอยู่กลางคืนในหุบเขาอะไรประมาณนี้
因为你那边金属或者是木质的材质发生交锋的时候，
ตัวเกมบรรยากาศจะมืดๆหน่อยก็อาจจะมีแบบแสงฟงแสงไฟสาดเข้ามาเล็กน้อยแต่ว่า
声音肯定是不一样的，声音肯定是不一样的。啊，那跟我跟我想的是
โดยรวมตัวเกมจะแบบมืดๆอึมครึมเพราะไม่ได้มีแสงอาทิตย์นะครับเพราะมันอยู่ในแบบ
嗯可以可以可以其实这边是有一个这个你们知道的，就续续刃树刃
ช่วงฝนตกนี่แล้วก็มี เอ่อเขาเรียกว่า item บอกหน้ากงหน้ากาก เกมนี้จุดเด่นที่ผมบอกไปแล้วคือตัวเอกจะสามารถเหมือนเอาวิชาเอาความสามารถของศัตรูที่ฆ่าไปได้ หรืออะไรประมาณนี้มาใช้ได้ ก็ทำให้แบบเปลี่ยนร่างได้
刀客的角色
และการเปลี่ยนร่างเนี่ยมันจะไปโฟกัสที่หน้ากากเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือน
就说呃怎么说呢？
เหมือนยืมพลังของศัตรูหรือว่าแบบฮีโร่ต่างๆ
哇塞，这个这个在火光下的效果还是挺好看的是吧？
มาเป็นคนคนนั้น แล้วก็จะได้วิชานั้นมาได้จังหวะอะไรนั้นมานี่ ตัวละครใบหน้าก็หล่อนะ ใช้คำว่าแบบตัวละครใบหน้าก็หล่อเหลาเลยเอาใจสาวๆเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกค่ายนี้เขาเชี่ยวชาญในการทำเกมจีบหนุ่มจีบสาวหรือว่าเกมที่มันโมเอะน่ารักน่ารักของฝั่งจีนนะครับ ดังนั้นเรื่องใบหน้าตัวละครเขาก็จริงจังซีเรียสเหมือนกันนี่
哎，被打了，翻车，翻车，
อันนี้เป็นท่าของอีกคนนึงนะ
不可能翻车，
เวลาเปลี่ยนหน้ากาก
你看，他会
ก็จะดุดันนิดนึง
对，
อาวุธที่ใช้จะเหมือนเป็นดาบนะไม่ใช่กระบี่นะมันจะไม่ได้เร็วมากเหมือนกระบี่คนเมื่อกี้นะครับ
打的很有后劲。
อันนี้จะเป็นดาบ
你看，
มีความแบบ ดูแข็งแกร่งเนี่ยมีแบบชุดเกราะ
哎呦，哎，
มีการชาร์จกระบี่
不是很
ช้าแต่แรงประมาณนั้นนี่ปบปบ
对，
นี่บล็อกบล็อกอ่าแล้วก็ชาร์จชาร์จเกราะแล้ว
包括我在弹反的时候也是可以直接进入的。哦。
อืม ชาร์จแต่แรงครับ เป็นสายมันแบบ ไม่เร็วแต่แรง เน้นแรงครับ เน้นแบบแทงไปเลย ชาร์จเกาะ ปบ ปบ กระเด็นเลยครับ แล้วก็ศัตรูหรือว่าตัวเราเหมือนจะมีชุดเกราะนะ เน้นแบบมีชุดเกราะไม่ได้เป็นแบบเสื้อผ้าเหมือนกับคนที่แล้ว คนที่แล้วจะใส่เสื้อผ้าแบบเหมือนชุดลำลองเสื้อแบบสบายๆ แต่ว่าตัวละครนี้ที่เราเปลี่ยนร่างมีชุดเกราะนะครับ ออกจะเป็นแนวนักรบหรือว่าจอมพลอะไรประมาณนั้น movement การเคลื่อนไหวนี่ผมว่ากินขาด ใช้คำว่าแบบได้ก็คือคุ้มค่าแก่การจ่ายเงินมาเล่นนะครับ แต่ว่าคอนทงคอนเทนต์หรือว่าเรื่องอื่นในนี้ยังไม่ขอพูดถึงเพราะผมก็มีข้อมูลเท่านี้มีวิดีโอแค่ประมาณนี้เราก็ไม่รู้ว่าคอนเทนต์มันจะยาวแค่ไหนมีระบบอะไรมากมายแค่ไหน แต่เท่าที่ดูตอนเนี้ย แค่ลำกระบี่เปลี่ยนร่างได้หรือว่ามีการเปลี่ยนร่างอะไรประมาณนี้อันนี้ผมซื้ออยู่แล้วผมชอบบรรยากาศอย่างนี้แล้วผมก็ซื้อแล้วส่วนเพื่อนๆที่ดูหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นคนกลางๆไม่ได้ชอบธีมอะไรพิเศษก็ลองดูครับลองตัดสินใจว่ามันโอเคสำหรับเพื่อนๆไหมส่วนคนที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ชอบซามูไรชอบนินจาชอบจอมยุทธชอบกระบี่ชอบอาวุธของฝั่งเอเชียอะไรประมาณเนี้ยไอเนี้ยน่าจะตอบโจทย์นะผมว่ามันดูสวยการลำการท่วงท่านี่ก็ กินขาดอยู่แล้วบรรยากงบรรยากาศด้วย movement การวิ่งนี่มีการบล็อกเอาดาบมาบังตาบังหน้าครับดูเท่ครับ ท่วงท่าไม่ใช่แค่ว่าดุดันต่อสู้เก่งนะมีความเท่ด้วยต้องใส่ความเท่นี่ ตีเมื่อกี้เปลี่ยนร่างอีกร่างหนึ่งเลยผมรู้สึกว่าเกรดมันน่าจะหมดครับเขาเลยเปลี่ยนเป็นอีกร่างหนึ่งนี่อันนี้คนที่ใช้กระบี่นะมันจะเร็วนะครับนี่บอกนี่มีเปลี่ยนอีกร่างหนึ่งด้วย นี่คือจุดเด่นของเกมที่เขาจะ present ให้เราเห็นว่ามันเหมือนกับ ผมจะเรียกว่าไงเดี๋ยวมันเหมือนเกมมันเหมือนเกมยุคนี้ที่ตัวละครมันออกจะแนวแบบอนิเมะหน่อยที่เวลาสู้เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอีกคนอีกคนในทีมได้ประมาณนี้นี่อันนี้โดนศัตรูเขาสวนกลับมาแบบชุดใหญ่เหมือนกัน สามารถที่จะตีแล้วเปลี่ยนร่างไปมาได้ตามหน้ากากที่เรามีนะครับตามแบบเขาเรียกว่าวิชาหรือว่าหน้ากากที่เราไปหามาครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์นั้นเจอศัตรูแบบไหนก็ใช้หน้ากากแบบนั้นให้ถูกประมาณนี้นี่ปุ๊บ กว่าจะฆ่าได้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าง่ายๆตีแป๊บๆตายนะก็ตีอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนี่
对，就是它会有些击杀的一些特
นี่ ชุดเครื่องแต่งกายบรรยากาศ
动作的设计，就是我们会通过这些动作设计的细节
มีฟิสิกส์เขาพยายามทำให้เห็นฟิสิกส์ของ
去表现，呃，去突出这个角色的一些
การกระเด็นการพังสิ่งของนะครับนี่
机能或者是性格。
ตีกระจุยกระจายหมด
对对对，
ก็ถือว่าเขาตั้งใจทำเกมนี้มากๆนะครับถือว่าเป็นเกมแบบ
因为这边有体育桥段嘛，所以这个门的话就
ยักษ์ของค่ายเขาเลยเป็นเกมแบบ
哎跳一下。
triple A ของค่ายเขานะครับถือว่าแบบตั้งใจทำมากเกมนี้
呃，其实除了跳过去的话，我们还可以，比如说
ก็รอเล่นอยู่เหมือนกันผมก็รอเล่นอยู่เหมือนกันเกมนี้ไม่พลาดแน่นอนถือว่าแบบ
前面侧踏过去，你看这样噔。
มันต้องเล่นเองอ่ะเออบางเกมคือผมก็ดูคนอื่นเขาเล่นนะครับแต่ว่าบางเกมผมต้องลงไปเล่นเองต้องจัดเองต้องแบบ control เองผมคิดว่ามันจะได้แบบซึมซับบรรยากาศหรือว่าแบบเข้าใจ
对对对。
feeling ในการเล่นจริงๆส่วนบางเกมที่ไม่ใช่ธีมที่ผมชอบหรือบรรยากาศผมก็จะดูคนอื่นเล่นแค่เสพเนื้อเรื่องหรือว่าดูแค่บางจังหวะเท่านั้นนะ
这个木头，因为这边是梁军帐的这个
แต่เกมไหนถ้าผมชอบมากๆหรือว่าเป็นสไตล์ของผมอยู่แล้วก็คงต้องแบบลองไปเล่นเอง
村庄，这个庄园作为一些营地，所以他们会用那个车去运输一些材料。
แบบบังคับด้วยตัวเองแน่นอนไม่พลาดแน่นอนอะไรประมาณนี้
所以你看到地上的车辙印，对，它这么形成的。
อันนี้เขาจะ movement ให้เราดูนะครับการเคลื่อนไหวไปมาไปมา
包括这个车车车运输的多。
จังหวะวิ่งอะไรประมาณนี้เห็นไหมมีจังหวะเบรกการแบบแอนิเมชันจะหยุดอย่างเงี้ยไม่ได้แข็งๆนะครับมันแบบนี่เห็นไหมมันจะสไลด์หยุดสไลด์ที่ต่างระดับอะไรประมาณนี้การกลับหลังการ dash ไปข้างหน้าเขาพยายามให้เห็น movement นะครับตรงนี้นี่ แล้วก็ทุ่งหญ้าหรือว่าการเคลื่อนไหวของแอนิเมชันใบไม้อะไรก็ทำออกมาได้ดีนะครับนี่
精细的去挑选一下，
เขาก็พยายามจะอธิบาย ข้างหน้าก็จะเจอบอสแน่นอนอ่าก็นู่นนี่นั่นพยายามเลือก เขาเรียกว่าหน้ากากผมเรียกว่าหน้ากากแล้วกันนะมันก็คือ skill นั่นแหละให้ตรงกับศัตรูที่เราต้องเจอแล้วเนี่ยบรรยากาศหรือว่าธีมหรือว่า art ตรงเนี้ยสวยมาก เป็นที่โล่งๆขาวๆมีออร่ามีไอมีศัตรูยืนอยู่แล้วก็โอ้โหกว้างขวาง มันได้ feeling ของจอมยุทธอ่ะไม่จอมยุทธก็ซามูไรประมาณนี้คือทำบรรยากาศตรงนี้ถือว่าทำได้ดีงานศิลป์ถือว่าทำได้โอเคนะครับให้อารมณ์ถึงความแบบ เศร้าหมองความแบบหดหู่โดดเดี่ยวอะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องตัดสินอะไรบางอย่างเออ ทำได้ดีมากตรงนี้มันเป็นเรื่องของการวางสีเรื่องของ art ในการออกแบบเกมนะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนี่เห็นไหม บอสที่เราจะเจอก็จะเป็นแบบเหมือนอีกาเออ เราเรียกว่าใส่ชุดเหมือนอีกาสักนิดนึงนะนี่มาแล้วครับบอสมาดู fight บอสกันครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าท่าหนึ่งนะครับในการแบบหลบศัตรูก็คือกลิ้งแบบไปข้างหลังบอสก็เอาเรื่องมานะมีการเปลี่ยนร่างระหว่างสู้บอสครับปบ บอสเตะได้เท่มากนะโอ้โหบอส movement โยนโยน หล่อเกินก็คือ สู้ยังไงให้ดูหล่อไปด้วยครับ ปบปบเร็วด้วยนะใช้คำว่ามีจังหวะในการ movement ที่เร็วสู้แบบรอจังหวะกันแต่บอสไม่ได้ฉลาดมากนะไม่ได้จริงจังมากแต่น่าจะมีปรับแบบจริงจังนี่มีการแบบ เปลี่ยนร่างระหว่างการหลบกลิ้งหลบประมาณนั้น ถ้าเอาโหมด hard น่าจะตึงเหมือนกันนี่มีเกาะ เกาะนี้เท่าที่ผมสังเกตนะเวลาตัวละครนี้มันชาร์จเกาะเราฟันเข้าไปที่เกาะมันเหมือนจะไม่โดน damage อะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมมันเหมือนแบบเป็นแท้งนะของตัวละครนี้สายนี้เป็นแบบว่า tank tank ดุดันประมาณนี้บอสก็โยนอาวุธลับนะครับอยู่ไกลก็โยนอาวุธลับอยู่ใกล้ก็แบบฟันประมาณนี้ปบปบปบ สายกระบี่นี้เท่จัดปบมีเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างเอาไว้แทงเอาไว้บล็อกก่อนนะนี่ปบปบปบแล้วก็เวลาทำ damage ก็เอากระบี่อะไรนี่ movement เมื่อกี้สวยมากประมาณแล้วหลบแล้วก็โยก ปบปบปบ เล่นเกมมันต้องมีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสุนทรีภาพด้วยเวลาเล่นเราจะเสพบรรยากาศเราจะดูท่าทางด้วยไม่ใช่ว่าจะเล่นสู้กับบอสเอาชนะอย่างเดียวไม่ใช่อะเวลาเราเล่นเราเหมือนดูหนังครับดูซีรีส์ดูบรรยากาศดู การ movement ดูจังหวะนี่ดูแต่ว่าเกมคือเราบังคับตัวละครเองนั่นเองไงเราไม่ได้แค่ดูไงเราต้องแบบ ใช้สมาธิแล้วก็แบบ มันจะมีความภูมิใจด้วยเวลาเราสู้กับบอสแล้วจังหวะมันได้จังหวะมันสวยไงหรือบางคนเล่นไปแล้วก็อัดวิดีโอเอามาแบบลง channel ทำช่องทำคลิปอะไรนี้ผมก็สนับสนุนนะครับถือว่าดีมากนี่ คือมันเป็นความภูมิใจของเราเวลาเล่นแล้ว เกมมันสวย ถ้ามันดีแล้วจังหวะมันได้ มันดูหล่อ มันดูอะไรประมาณ ถือว่าเล่นแล้วแบบคุ้มค่าประมาณนั้นนี่ มีการแบบจังหวะ เมื่อกี้มีเหมือนแอนิเมชันแบบเปลี่ยนหน้ากากอะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือโหมดอะไรปบนี้ยังไม่ลงลึกที่โหมดนะครับ ดูแค่จังหวะการต่อสู้ก่อน ปบ ปบ ตัวบอสก็พยายามจะ movement แบบรอบๆเรานะ แล้วก็มีการแบบเขาเรียกว่า จับจังหวะกันแบบอยู่ใกล้ๆกันอะไรประมาณนี้นี่ ส่วน fight บอสนี่ก็คือถือว่าทำออกมาได้ดีระดับหนึ่งนะ แต่ก็คงจะมีแบบเลือกความยากว่ายากมากง่ายมาก หรือว่าอาจจะปรับเปลี่ยนอย่างอื่นนอกเหนือไปจากนี้นะครับ เพราะว่าคลิปเนี้ยผมจำไม่ผิดน่าจะปี สองพันยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม แล้วที่เขาปล่อยออกมา ดังนั้นตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ผ่านมาปีกว่า ผมให้ประมาณปีกว่าๆแล้วกันนะ ผมคิดว่าตัวเกมหรือระบบอาจจะมีการปรับอะไรมากขึ้น หรือว่า movement หรือว่าจังหวะน่าจะมีการปรับอะไรที่มากยิ่งขึ้นกว่านี้นี่ เห็นไหมเวลาเราชนะบอสเราก็จะได้แบบหน้ากากบางอย่างมา ก็จะบอกว่าเป็นหน้ากากอะไรประมาณนั้น ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเกมเกมนี้นะครับ เขาจะเน้นที่เปลี่ยน skill หน้ากาก ถามว่ามันเป็นระบบที่แปลกใหม่ไหมก็ไม่ได้แปลกใหม่นะครับ แต่ว่าโดยรวมเท่าที่เราเห็นนะตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ที่คุยกันเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะเขาพยายามจะทำแบบเอกลักษณ์ของตัวเองประมาณนี้เห็นไหมว่า ตัวละครเวลาพิชิตอะไรก็สามารถที่จะแบบดึงพลังของคนคนนั้นมาใช้ได้ ดึงพลังของบอสคนนั้นมาใช้ได้ ดึงพลังของขุนพลคนนั้นมาใช้ได้ไอ้ตรงเนี้ยเขาพยายามจะทำในส่วนนั้นให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับนี่ ก็ถือว่าเขาเขามีความฝันอ่ะเขาอยากจะทำนู่นทำนี่เออแล้วก็ทำออกมาได้ดีนะถือว่าโอเคระดับหนึ่งเลยครับการแบบ movement จังหวะบรรยากาศ art อะไรประมาณนี้ถือว่าทำออกมาได้ดี คุ้มค่าแก่การซื้อแน่นอน อันนี้ผม confirm ให้แล้วกันสำหรับสายกำลังภายในหรือสายที่ชอบแนว Souls แนวต่อสู้อะไรประมาณเนี้ยคือมันมีไม่กี่เกมหรอกครับที่ออกมาแล้วแบบควรจะซื้อหรือว่าคุ้มค่าแก่การซื้ออะไรประมาณนี้แค่ซื้อมาวิ่งเล่น ดูบรรยากาศ อ่านเนื้อเรื่องซึมซับประมาณนี้ก็คุ้มแล้วก็แบบ เอ่อไม่ได้แพงอะไรมากนะ ตัวเกมยุคนี้ก็จะอยู่ที่หลักพันนะครับ คืออ่าจะบอกว่ายังไงเดี๋ยวจะบอกว่าแพงก็ไม่ได้นะมันมันก็ประมาณนั้นแหละนอกจากบางคนจะซื้อเดือนหนึ่งสิบเกมอย่างนี้ก็จะตกเป็นหมื่นอะไรนู่นนี่นั่นก็ว่าไปแต่ว่าถ้าโดยรวมผมว่างานศิลป์งาน art งานหนึ่งอะหลักพันนี่ผมถือว่าโอเคนะครับรับได้ก็ถือว่าแบบคุ้มค่าแก่การที่แบบสนับสนุนแล้วก็ซื้อมาเล่นซื้อมาลองอะไรกันนี่จังหวะการปะทะการกันกระบี่กันก็เล้าใจใช้คำว่าเล้าใจครับชาร์จเกาะปบ ปุ๊บ เหมือนตัวละครหรือว่าบอทที่เราสู้มันจะมีจังหวะในการแบบบล็อกอะไรเราสักอย่างนึงนะจังหวะใกล้ประมาณ คือบล็อกกันมันมากนะคือบล็อกกันแบบ ได้อิทธิพลนะผมใช้คำว่าได้อิทธิพลหรือว่าแรงบันดาลใจมาจาก sekiro อะไรประมาณนี้เลยคือจริงๆมันมีเกมก่อนหน้า sekiro นะครับที่แบบมีบล็อกจังหวะแบบป้องเป้งป้องเป้งประมาณนี้แต่ว่า sekiro อ่ะเป็นเกมที่ผมไปลองเล่นแล้วรู้สึกว่าบล็อกมันมากแบบมันจริงๆอ่ะถือว่าแบบ number one เลยคือแล้วเป็นธีมซามูไรด้วยนะแบบปุ้งป้องปุ้งป้องโอ้โหแล้วเกมอื่นๆหลังจาก sekiro เนี่ยก็จะมีแบบ เขาเรียกว่า standard ในการเล่นประมาณนั้นก็คือจะบล็อกมันจะแบบมีความดุดันในการบล็อกการสวนอะไรประมาณนี้คือเหมือนเป็นแบบได้แรงบันดาลใจมาจาก sekiro หรือว่าเกมของทางฝั่ง ผมจำชื่อค่ายของเขาไม่ได้แล้วว่าอะไรพวก Souls อ่ะพวก Souls-like พวก Dark Souls อะไรมาเนี้ยได้แรงบันดาลใจมาจากเกมฝั่งนั้นเยอะมากนะครับ แล้วก็พอได้องค์ความรู้ในการทำเกมหรือว่าได้ทรัพยากรที่แบบถึงแล้วก็สามารถที่จะทำเกมของฝั่งตัวเองประมาณนี้เห็นไหมทำแบบเป็นเกมที่มีบรรยากาศของตัวเอง แต่ว่าได้แบบจุดเด่นหรือว่าข้อเด่นต่างๆของเกมแบบรุ่นพี่มานะครับนี่ แล้วก็ตัวละครเมื่อกี้เนี่ยศัตรูมันเตะเราทีเดียวล้มเหมือนกันเลยนะคือแบบกระเด็นแล้วนี่ นี่มาดูฉากตอนเขาแบบล้มศัตรูครับเหมือนหน้ากากนี่ผมไม่แน่ใจว่าอะไรเหมือนฆ่าศัตรูได้แล้วมันมันขึ้นหน้ากากมาปบปบปบ
没事，你们
แอนิเมชันมันอาจจะแบบไม่ได้เป๊ะนะ แต่ผมถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ถือว่าแบบสนุกแล้วได้แบบสู้ได้แบบงัดกันแบบสนุกแล้วครับนี่ปบ movement ปรับ เกมนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีระบบ ออนไลน์ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่า Where We Meet น่ะมีแน่นอน พี วี พี ได้ล่าค่าหัวได้มี เขาเรียกว่ามีโลกออนไลน์อ่ะคุณสามารถเปิดโหมดออนไลน์แล้วแล้วก็ทำ quest ทำกิจกรรมในโหมดออนไลน์ได้เลย แต่เกมนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ เล่นคนเดียวได้แน่นอน มีเรื่องที่น่าติดตามแล้วก็ movement ตัวละครการต่อสู้ถือว่าโอเคแน่นอนครับ อันนี้ confirm ให้ก็คือดูพร้อมๆกันเนี่ยถือว่าโอเคครับไม่พลาดแน่นอนคุ้มค่าแก่การแบบซื้อมาเล่นแน่นอนเลยนี่ พยายามวิ่งให้เราดูนะครับ movement ในการวิ่งไต่หลังคานู่นนี่นะครับแปลงร่างครับ แค่จังหวะแปลงร่างนี้ก็ สวยงามนะคือแบบได้แล้วนะ จังหวะแปลไปแปลมาอย่างเงี้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยเออถือว่าสวยงามมาก เครื่องแต่งกายตัวละครก็แบบดูดีอ่ะดูใครที่ชอบจอมยุทธบรรยากาศหรือว่าธีมจอมยุทธเนี่ยทรงนี้เครื่องแต่งกายประมาณนี้ก็ถือว่าแบบคุ้มค่าโอเคแล้วก็ได้งาน art ของเครื่องแต่งกายลักษณะตัวละครอะไรประมาณนั้นนี่นะครับเขาก็พยายามบังคับ move เมาส์อะไรให้เราดูนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เคลื่อนไหวปั๊บเนี่ยตัวละครจะมีแอนิเมชันแบบเขาเรียกว่าจังหวะก่อนที่มันจะยืนนิ่งๆอ่ะมันจะมีจังหวะการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆครับเป็นการเก็บรายละเอียดของตัวละครของแอนิเมชันนะไม่ใช่แบบยืนแข็งยืนทื่อ หรือว่าแบบหันทื่อๆนะมันจะแบบ มีจังหวะจะออกตัวจังหวะจะหยุดประมาณนั้นเขาเรียกว่าความ smooth ของแอนิเมชันทำออกมา ถือว่าโอเค เกมอื่นๆ เกมใหญ่ๆ เกม Triple A ต่างๆ อย่างเช่น Sekiro หรือว่าเกมแบบเอ่อ Elden Ring อะไรล่าสุดต่างๆ มากมายในยุคนี้นะครับ ก็จะมีแบบ movement หรือว่าแอนิเมชันประมาณนี้ก็คือจะแบบ smooth ต่อเนื่อง การหลบ การเคลื่อนไหว การโยกซ้ายโยกขวา จะทำได้ smooth คุ้มค่าแก่ราคาหรือว่าเกรดของเกมนั้นๆนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกรด A นะ ผมให้ Triple A แล้วกันสำหรับค่ายนี้เขาพยายามจะทำเกมนี้ให้เป็น Triple A ของค่ายเขาไปเลย คือมีกราฟิกที่สวยงาม movement การเล่นอะไรที่แบบสุด เออ หรือว่าแบบถ้าไม่สุดก็คือเป็น standard ของยุคนี้ เออ ใช้คำว่าแบบพยายามทำได้ พยายามทำให้ไปถึงระดับนั้นเลย แต่ว่าเกมเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าฉีกกฎใหม่ของค่ายนี้ ค่ายนี้แต่ก่อนจะทำเกมแนวๆแบบ เออเกมแบบไม่ได้ action อะไรขนาดนี้ ไม่ได้แบบ full ขนาดเนี้ยเป็นเกมแบบว่าแค่ ผมจะบอกไงเดี๋ยวให้เพื่อนๆนึกถึงพวกเกมแบบแนวแบบจิ้มจิ้มจออะไรแบบเกมมือถือหรือเกมที่ไม่ต้องแบบเคลื่อนไหวมากนะครับ เกมแบบมีแอนิเมชันเล็กน้อยอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเกมเนี้ยเขาทำแบบ full เลยเป็นแบบ Open World หรือว่าพยายามทำให้มีแบบ map กว้างๆให้สำรวจให้แบบ เออเขาเรียกว่า full เต็มที่ครับผมไม่รู้จะบอกไงก็คือไม่ได้แบบว่าต้อง warp จุดนี้แล้วเปลี่ยนฉากอะไรนี่ให้แบบวิ่งเต็มที่อะไรประมาณนั้นเลย ก็คลิปนี้น่าจะประมาณเท่านี้ทีมงานเขาก็ปรบมือมาเล่นให้เราดูเท่าที่ฉากเขามีนะก็คือจำลองไว้ตรงนั้นหมู่บ้านที่ก่อนจะไปสู้บอสแล้วก็สู้กันแค่ฉากสองฉากตรงนั้นที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะครับก็คลิปก็มีประมาณเท่านี้ครับส่วนคลิปเต็มๆอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็จะมีประมาณสี่สิบกว่านาทีนะจะเป็นคลิปเหมือนเดิมก็คือเล่นเหมือนเดิมเลยแค่เปลี่ยนคนเล่นเป็นผู้ชายนะครับคลิปหลังนี้จะเป็นผู้ชายเล่นส่วนคลิปก่อนจะเป็นผู้หญิงคนนี้เล่นก็เหมือนแบบผู้โชคดีผู้หญิงผู้ชายลองเล่นแล้วก็สองคนนี้ก็น่าจะไปแบบคอมเมนต์ว่าความรู้สึกเป็นยังไงต้องเปลี่ยนตรงไหนมั่งการ movement อะไรประมาณนี้ก็จะทำให้ทีมงานได้แบบเอาไปพัฒนาต่อทำให้เกมมันดียิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้น ก็คลิปนี้ผมก็มาประมาณเท่านี้ครับเป็นคลิปแบบมาเมาส์มอยเอาเขาเรียกว่าข่าวเกมใหม่ๆเกมที่น่าสนใจของฝั่งจีนกำลังภายในอะไรมาพูดคุยกันจริงๆมันมีเกมใหม่ๆอยู่ใน list ผมอยู่แล้วว่าผมต้องทำเกมอะไรเกมนี้เกมใหม่เกมนี้เกมน่าสนใจต้องแบบมาพูดคุยมาอะไรแต่ว่าก็ตามนั้นครับก็คืออาจจะแบบหมดไฟไปด้วยขี้เกียจหรือว่าแบบ ท้อแท้อะไรนี่ก็แบบหา feel หา mood ตัวเองมาทำไม่ได้ก็อาจจะแบบอย่างที่เห็นครับก็คือ ในหนึ่งเดือนอาจมีอยู่สองคลิปมีอยู่สามคลิปประมาณนั้นก็ทำตามอารมณ์ตัวเองไม่ได้มี schedule ว่าอาทิตย์นี้จะต้องสามคลิปอาทิตย์นี้จะต้องสามคลิปมีงั้นแหละไม่มีแผนงานอยากทำตอนไหนก็ทำมี feeling มีไฟในการจะทำก็จะมาทำแต่ว่าช่วงไหนไม่มีหรือว่าติดปัญหาติดธุระอะไรอื่นก็ไม่ค่อยได้ทำนะเผื่อเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมคลิปไม่ค่อยอัปเดตอะไรประมาณนั้นส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็ต้องขอตัวไปก่อนครับไว้เดี๋ยวมีเกมกำลังภายในอะไรน่าสนใจหรือว่าอะไรที่ผมอยากทำเดี๋ยวเอามาทำคลิปกันแล้วเอามาเมาส์มอยครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย